สวัสดีครับ ครับวันนี้มาพบกับเรานะครับช่อง Crazy Plant นะครับ วันนี้สำหรับใครที่ปลูกเลี้ยงแคคตัสแล้วมีปัญหานะครับ ปัญหาก็คือเวลาเราปลูกแคคตัสไปแล้วก็คือต้นเขามีอาการ แห้งเหี่ยวแล้วก็ฟีบลงไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าปัญหา ของไม้ลักษณะนี้ของ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ คืออย่างแรกเลยลักษณะ เราดูจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มี แมลงหรือมีเพลี้ยอะไรมารบกวนนะครับ ก็คือ ลองรื้อดูรากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำปกติ ไม่ได้ปล่อยให้เขาขาดน้ำและต้นมีลักษณะแห้งเหี่ยวนะครับ เราก็เอามารื้อดูรากได้เลยครับ ต้นนี้จะเป็นยิมโน ยิมโนฮอตทีไอนะครับ ผมจะลองรื้อดู ถ้าเราเช็คจากลักษณะภายนอกแล้วไม่มี ลงแมลงอะไรรบกวนเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องมาดูก็คือระบบรากของเขา ต้นนี้รากก็เดินดีอยู่นะครับ นี่ครับราก บางครั้งถ้าเกิดว่า ต้นไม้มีอาการลักษณะนี้ครับที่ที่จากที่เคยเจอมานะครับ เรารื้อรากมา อาจจะเจอเพลี้ยเป็นเพลี้ยแป้ง จะมาเกาะกินอยู่ที่รากนะครับจำนวนมากเลยก็คือ ที่รากเนี่ยจะมีเป็น ขาวๆคล้ายๆเราสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีตัวเพลี้ยติดอยู่ที่ราก
ลา
แต่นี้รื้อมาก็ไม่เจอปัญหาของเพลี้ย จะมีลักษณะคล้ายๆเชื้อราครับ มีกลิ่นเหมือนเชื้อราอยู่ที่ดิน แต่ว่าผมเคยโรยยาไป เพลี้ยก็อาจจะหายไปแล้ว นี่ครับ ต้นนี้มีหน่อด้วย อาจจะมีหน่ออยู่โคนต้น ผมจะแยกไปปลูกเลย ถ้าปลูกแคคตัสนี่โดนหนามทิ่มตลอดเลย นี่ครับ พอเราลื้อ ลื้อรากมาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ สำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่เรารื้อมาก็ ไม่เจอปัญหาเพลี้ยอะไร แต่ว่ารากเขาแห้งมาก ต้นฟีบ เมื่อกี้นี้เจอคล้ายๆเชื้อรานะครับ เนี่ยครับ คล้ายเชื้อราแล้วก็มีกลิ่นเหมือนเชื้อราด้วย ดินที่เราเปลี่ยนออกมานี่อย่าอย่านำไปใช้นะครับ ควรเอาไป ถ้าจะใช้ควรจะเอาไปตากแดดแล้วก็ไปทำการหมัก แล้วก็ผสมยาฆ่าเชื้อราใหม่ ส่วนปัญหาของต้นนี้เดี๋ยว ผมจะทำการ ตัดราก ตัดรากให้สั้นแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดราก เผื่อเขาอาจจะมีพวกเพลี้ยอะไรติดอยู่ แต่ที่ดูจากสายตาตอนนี้ก็คือยัง ไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ลักษณะของต้นเขาก็คือฟีบแห้งเลย เหี่ยวมากเลย ปกติไม้ต้นนี้นี่เขาจะกลม ผิวเขาจะตึงสวยเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดรากของเขากันนะครับ ผมจะตัดออกให้เหลือแค่หน่อยเดียวนะครับ ให้เขาพอ ที่จะงอกมาใหม่การตัดราก ส่วนหนึ่งก็คือถ้า ระบบรากเขามีปัญหา รากเขาแห้งครับ แล้วมันก็เป็นการ กระตุ้นการ แตกรากออกมาใหม่ครับ เขาจะมีรากฝอยออกมาใหม่ นี่คือระบบรากเขาค่อนข้างมีปัญหาครับ ตัดไปจะเป็นรากแห้งๆเลย นี่ครับ ผมจะตัดสั้นเลย เห็นไหม พอตัดแล้วก็เอาไป ล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ ครับนี่ครับก็คือหลังจากที่เราล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกลงกระถางกันเลยนะครับ นี่ครับรากก็ตัดสั้นเลย ครับพอเราล้างรากมาแล้วนะครับ เราก็นำมา ปลูกลงกระถางได้เลย ผมจะลอง ก้นกระถางด้วย สตาร์เกิลจี นะครับ กรณีที่ต้นไม้เขายังไม่มี พวกเพลี้ยพวกแมลงอะไรมากวนนะครับ สตาร์เกิลจี นี่จะเป็นตัวป้องกันได้ แต่ถ้าหากว่า มีเพลี้ยแล้ว เรามาใช้ที่หลังนี้ก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ อันนี้พอเราโรยไปมดเขาก็จะไม่ค่อยมา แล้วก็โรยไปก่อนเลยนะครับ แต่ปกติถ้าต้นเหี่ยวลักษณะนี้นะครับ ที่เคยเจอเลยบ่อยๆ ก็คือจะเป็นปัญหาของเพลี้ย ถ้าเราเจอปัญหาต้นลักษณะเหี่ยวแบบนี้นะครับ ก็ ดูจากภายนอกแล้วไม่มีอะไรมารบกวน เรารดน้ำปกติดี ก็ สามารถที่จะรื้อดูระบบรากก็ได้เลย ส่วนมากก็จะเป็นที่ระบบรากเนี่ยอาจจะมีปัญหา อาจจะมีแมลงหรือมีเชื้อราอะไรมากวน ลืมใส่ปุ๋ย ใส่ออสโมโคสไปสักหน่อย นี่ครับปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้นี่จะเป็นออสโมโคสนะครับ สูตร สิบสี่ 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 หรืออาจจะเป็น สิบสาม ก็ได้ครับ คือสูตรเสมอ สิบสาม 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 จะเป็นปุ๋ยที่บำรุงทั้ง ทั้งต้นนะครับ ไม่ได้เน้นไปที่ดอกหรือที่โคนต้นอะไร เป็นสูตรที่นิยมใช้กันทั่วไป อ่า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็ใช้หินโรย หน้าซะหน่อย หินอยู่ไหน วัสดุที่ใช้โรยหน้านี่ใครจะใช้เป็น หินก็ได้ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟ หรือจะเป็นดินญี่ปุ่นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก ถ้าเป็นพวกตระกูลยิมโนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาพวก ราสนิมอะไร เสียงเหมือนอะไรช็อต ลมพัดหนังสือพิมพ์ เสียงเหมือนไฟช็อตตกใจ โอเคเรียบร้อย หลังจากปลูกแล้วเราก็รดน้ำได้ตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดู อีกทีว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาไหม แต่สภาพแบบนี้น่าจะฟื้นอยู่แล้วล่ะ ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไร ส่วนหน่อเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูก แยกอีกทีนึง อ่าเรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ปัญหาต้น แคคตัสที่มีการปลูกเลี้ยงแล้วมีลักษณะ ต้นฟีบเหี่ยวลงไปนะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองมา รื้อดูระบบรากของเขาดูนะครับ แล้วก็ ตัดแต่งรากหน่อยถ้ามีเพี้ย เราก็ นำไปล้างหรือใช้ยา ในการกำจัดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็นำมาปลูกใหม่ หลังจากปลูกใหม่เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วต้นเขาจะเริ่ม ตึงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ